สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเด้อครับกินข้าวแลงนำกันครับ ได้ตำบักหุ่ง ได้ปิ้งปลาเขื่อนด้วยนี่ นี่ครับ แซ่บๆนำกัน อ่า บ่ต้องเว้าหลาย นะที่ฝนนะ นี่ครับ โอ้ยปลาขอนใหญ่โพโล อืม เป็นอะไรล่ะ ครับ อืม กับข้าวแลง จักสิกินหยังดอกพี่น้องเอ้ย กินส่ำนี้ล่ะ อืม ครับ ไข่เต็มท้องเลยครับ แต่คั่วเอาออกแล้ว ลูกร้อนๆเลย อืม อืม ติดปุ่นๆป่ะ อะ อืมแซ่บบ่ อืม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย